สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ ตอนนี้นายพลอยู่แฟชั่นไอแลนด์ครับ วันนี้นายพลก็ โชคดีอีกแล้วครับ จะพาทุกท่าน มาเข้าแบงค์ ขึ้นเงินลอตเตอรี่ครับ <laughs> ก็โชคดี พอได้ป่นครับผม พอได้ป่น ก็ได้ สามตัวหลัง สามตัวหลังมาสามตัวเนาะ สามตัวหลังสองใบสองใบ ก็ โชคดี วิธี เอ่อ มาขึ้นเงินก็ง่ายๆอย่างที่นายพลเคยทำคลิปให้ดูนะครับว่า ต้องทำอย่างไรบ้าง ก็คือ เอาบัตรประชาชนมา แล้วก็ลอตเตอรี่ที่เราถูกรางวัล นะครับก็เซ็นชื่อ เขียนชื่อนามสกุล ให้ชัดเจนแล้วก็ ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มายื่นกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ เดี๋ยวตามนายพลไปนะครับ ครับนายพลก็จะมา แบงก์กรุงไทย ก็มาขึ้นที่แบงก์ง่ายกว่านะ ก็มีคนรอเยอะครับ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่ช่องบริการ
ครับ ตามนายพลไปนะก็ได้บัตรคิวครับ
แปดค่ะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะ ก็เตรียมบัตรประชาชนมานะครับ ก็รออยู่แถวนี้ เขาไม่เอาเก้าอี้ให้เรานั่ง ก็ สองใบครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เขียนชื่อนามสกุล เบอร์โทรนะครับไว้ข้างหลัง แล้วไปรอก็เอาบัตรประชาชนนะครับ
ครับผมเจ้าหน้าที่เรียก
ไปนั่งกันก็ลอตเตอรี่ที่เราถูกเนาะ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับผม เดี๋ยวคนรอคิวอยู่นะครับรอคิวเจ้าหน้าที่เรียกมา
ครับผม
ขึ้นรางวัลเที่ยวนี้เจ้าหน้าที่ไวมากครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เก่าเนาะ ก็นายพลถูกเลขท้าย เลขท้ายสามตัวสองใบเนาะ ท้ายสองตัวก็ใบละสี่พันเนาะ ก็ โดนหัก ไปสี่สิบบาทครับผม ก็เหลือ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าการมาขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคาร กรุงไทย และธนาคารออมสินเนี่ย ต้องมาขึ้นเงินรางวัลงวดต่องวดนะครับผม ขึ้นงวดต่องวดเนาะ จะเอาวันที่ สิบหก มีนา มาขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องไปขึ้นที่กองสลาก หรือที่รับขึ้น ขึ้นเงินทั่วไปนะครับ Nai phonก็จะพาเดินชม บรรยากาศที่ห้างเนาะ หลังจาก รับเงินมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ดีใจครับ ที่โชคดี ไปทำบุญ ก็โชคดีเนาะ ก็คนค่อนข้างเยอะครับห้างก็เป็นวันหยุดเนาะชั้นล่างเนาะอย่างที่ Nai phonเคยบอก ทางที่มาห้างแฟชั่นเนาะ ก็ห้างแฟชั่นไอแลนด์นี่กว้างมากเนาะ ก็จะแลดูคนแบบ บางตา แต่จริงๆคนเยอะครับผม <laughs> คนเยอะ นะครับ แต่ผมจะไปชั้นสองเนาะ ไปโฮมโปรไปซื้อกุญแจ นะครับ ไปซื้อกุญแจ เพราะว่า Nai phonจะไปต่างจังหวัดหลายวัน นะครับ ก็เลยต้องฝาก เอ่อเพื่อนบ้าน รดต้นน้ำต้นไม้น้ำต้นไม้ให้นะครับเพราะว่า ไปเป็นสิบวันเนาะ เดี๋ยวตาม Nai phonไปนะครับ ขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสอง Nai phonจะไปโฮมโปรครับ ขนาดมาทุกวันนะยังหลง เพราะว่า มาเป็นประจำแต่ว่า บางครั้งก็หลงทางเข้าทางออก ครับ คนเยอะครับวัยรุ่น ดูที่ว่า Nai phonจะไปถูกหรือเปล่า โฮมโปรเนาะ ก็นำบรรยากาศทั่วๆไปเนาะ มาฝากทุกท่าน ผู้คนก็ มาจับจ่ายปกติแล้วครับ ไม่ได้กลัวอะไรโควิดนะ ในผลก็ถือ ถือกระดาษนี้ยังไม่ได้เก็บจากกระเป๋าเลย เก็บก่อนนะครับ เอ พี แซด ร้านเสื้อผ้า ราคาก็สองร้อยห้าสิบ เสื้อผ้าที่สวยครับ
และเดินผ่าน
ครับผมสวัสดีอีกรอบครับ
วัดอุณหภูมิ
เรา
ลงทะเบียน
คุมถ่ายทำเป็นผู้กำกับอยู่นะครับ
เพื่อยืนยันตัวตนตามมาตรการของภาครัฐ
ก็ ผู้คนก็เยอะเหมือนเดิมครับ
ไม่สะดวก
นี่ก็คือทางไปโฮมโปรเนาะ ทางไปโฮมโปรแล้วก็เป็นลานจอดรถ เขาก็จะแบ่งเป็นลานจอดรถ ใช้ร่วมกันระหว่าง โฮมโปรกับแฟชั่นไอแลนด์เนาะ ดูคนเข้าคิว นะครับ คนเข้าคิว วัดอุณหภูมินะครับ เอารถมาจอดเนาะ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม ครับ ถ่ายบรรยากาศตอนเดินเข้าโฮมโปรเนาะแต่ผมจะไปซื้อกุญแจหน่อย พอดีกุญแจหน้าบ้านมัน เออมันปิดยากเนาะ แต่มันใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าเจ้าของบ้านอย่างเราอ่ะ มันชินมือเนาะ แต่เพื่อนบ้านอ่ะ เขาจะเปิดลำบากเราก็เลยต้องจำเป็นต้องซื้อครับ ครับ บรรยากาศ ผู้คนโดนจับจ่าย วันเสาร์อาทิตย์ ช่วงต้นเดือนเนาะ
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
ครับ ที่นายพล วันนี้อากาศที่กรุงเทพ เย็นสบายดีครับลมแรง อยู่ๆก็เย็นวูบลงมาเลยเนาะได้ไปแล้วครับผม
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
ครับ กุญแจนี้นายพล เอ่อเอาไปล็อก สองแม่นี่ใช้ ใช้ลูกกุญแจเดียวกันเปิดได้ครับ เอาไว้ล็อก กล่องออมสินครับผม นี้ กุญแจหน้าบ้าน ใช้ยี่ห้อใหม่เนาะ ราคาก็
อ๋อไม่ไม่คือเป็นเงินไม่ได้แต่ว่า
สามร้อยกว่าบาท
เชิญหมายเลข ศูนย์ เก้าที่ช่องสี่ค่ะ
ไปดูราคากันครับผม ก็มีกุญแจเล็กนี่ ร้อยบาทเนาะ กุญแจใหญ่สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยเก้าบาท ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ครับผมนายพล ได้ของเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อ การมาเดินห้างนายพลนี่นายพลจะ เอ่อ list รายการว่าจะมาซื้ออะไรเนาะ พอซื้อจบ ต้องกัดฟันเดิน กลับไปเลยครับ อย่าไปเดินต่อ นะครับ จะเดินต่อหรือว่าเดินไปเรื่อย ช็อปไปเรื่อย สตังค์หมดครับ ได้มาเจ็ดพัน สตังค์หมดดังนั้นเราต้องทำใจเนาะ เราต้องแบบ เอ่อ list รายการว่าเราจะมาซื้ออะไรเนาะ ซื้ออย่างเดียว ที่เราตั้งใจไว้ก็จบเลยครับ ถ้าเดินเรื่อยเปื่อยหมดตังค์แน่ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ เออเราต้อง save ครับผมเอ่อตัวเองเนาะกลับบ้านกับนายพลนะครับของลดราคาเยอะครับ เนาะ คนก็เยอะครับ ห้างมันกว้าง มันก็แลดูแบบ คนน้อยเนาะ แต่จริงๆอ่ะ คนเยอะครับ เดินทุกซอกทุกมุมเลย ครับ เออ เราจะเล่าเรื่องหนึ่งเอ่อที่แฟชั่นไอแลนด์เนี่ย ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ เหมือนญี่ปุ่นนะครับ ผู้จะเคยไปญี่ปุ่นเนาะ ก็คือไอ้ที่ล้างก้นอะไรอัตโนมัติเนาะ พอเข้าไปนั่งต้อง ต้องกดให้เป็นเนาะ เวลาไปหนักแต่เวลาเบาก็ อัตโนมัติเนาะ ก็มีห้างเดียว แถวเวิลด์เทรด เอ่อแถว พารากอนหรือว่าไอคอนสยามเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบเนาะ พามาชม บรรยากาศ ก็ส่วนมากก็เซลล์กัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดินลดพุงหน่อย อ้วนครับนายพล กางเกงครับหมดเลย วันนี้ก็มา relax ที่ แฟชั่นไอแลนด์อีกแล้ว นายพล นายพลมาขึ้นเงินรางวัล ก็โชคดี เอ่อ งวดละสองใบสามใบก็ยังดี ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนชาวบ้านเขาไม่เป็นไร ขอให้ถูกบ่อยๆ สักวันหนึ่งก็จะได้ รางวัลที่หนึ่งแน่นอน <laughs> ประมาณนั้นเนาะ นะครับ ก็ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ คนก็ไม่กลัวแล้วครับ มาเที่ยวมาช็อปกันปกตินะครับ หลานข้างบ้านตัวเล็กๆคุณพ่อคุณแม่ติดวิบวับเนาะ น่าสงสาร <laughs> แยกตัว คุณพ่อคุณแม่ติดวิบวับหลานน่าจะ คงไม่ถึงขวบอะ เหลนแล้วกันนะ ถ้ารุ่นลุงพลก็ต้องเหลนแล้วเขาเรียกตาพลแล้ว นะครับ ตาเขาก็มาบอกว่า ให้ระมัดระวังเพราะว่า บ้านเราอยู่ติดกันเนาะ บ้านติดอยู่บ้านนายพลนะครับ เราก็เลย มาบอกว่าให้เราใส่แมสใส่อะไรอย่างเงี้ย พอลูกหลานติด พ่อแม่ ลูกสะใภ้เขาติดเนาะ แต่คนก็เดินมาทางออกแล้วเนาะ พยายามหลบกล้องอยู่เนาะ หลบไม่ให้ ไม่ให้โดนคน นะครับ แต่ผมนายพลก็เดินออกมาแล้วเนาะ กลับบ้าน เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศ ด้านนอกกับนายพลนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนายพลดูเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe <laughs> กดชอบนะครับกดโป้งเนาะ เดี๋ยววันที่ห้าเมษายน ก็ตามนายพลไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายวันครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันว่า นายพลจะ เจออะไรมั่งเนาะ ไป อยู่แบบบ้านๆอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมคลิป นายพลดูเลยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศรอบนอกเนาะ แฟชั่นไอแลนด์ ห้างใหญ่มากครับก็ต่อกัน เขาก็ทำสะพาน ทำทางเดิน จัดระเบียบ ห้างอื่นเขาไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะ ห้างแฟชั่นไอแลนด์นี่แบบ โอ้โห ปรับปรุงแบบ ปรับปรุงแบบใหญ่โตครับ อำนวยความสะดวก ให้กับลูกค้าเนาะ บางคนก็จะเดินข้ามสะพานลอยครับ สถานีรถไฟฟ้าสีชมพูเนาะ เส้นผ่านหน้าบ้านนายพล ครับ เออ นายพลถ่ายพุ่มกับ ตั้งแต่อัปเดตมา ไม่สั่นครับ <laughs> ไม่สั่นเอามือถือเนาะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าสีชมพูเนาะ เอ่อ ต้นสายอยู่ที่มีนบุรี เอ่อถึงปากเกร็ดนะครับท่าแยกปากเกร็ดเนาะ ไปแยกที่นู่นเนาะ ขอบคุณท่านที่มาติดตามนะครับ ไม่มีสาระอะไรเนาะคลิปนี้ เอาก่อนส่งท้ายไปต่างจังหวัดนะ ฝนฝนจะตกครับ เมื่อวานนี้ร้อนตับแลบเลย อยู่ๆมาแบบ ลดงบลง นะ พอๆกับทางยุโรปเนาะ ก็ ทางเดินข้าม เอ่อ สะพานลอย นะครับพามาชมบรรยากาศ สถานีรถไฟฟ้านี่ก็อยู่หน้าแฟชั่นไอแลนด์เลย ออกกำลังกายครับ เดี๋ยวมาเดินขึ้นสะพานลอยกับนายพลนะ <laughs> สูงมากครับผม เป็นทางเดินชั่วคราวเนาะ นู่นป้าแกยังเดินได้เลยนู่นเห็นไหม ริ้วๆ ไอเรายังหนุ่ม เหลือน้อย เราก็ต้องเดินได้เนาะ ออกกำลัง โอ้ย ครับ ชมบรรยากาศมุมสูงเนาะ ครับ ตึกนี้เป็นแฟชั่นเนาะ เอ่อตึกนู้นเป็นโฮมโปรครับ เขาเชื่อมกัน โฮมโปรก็จะมีลานจอดรถต่างหาก อันนี้มาจากมอเตอร์เวย์